สวัสดีค่ะพิรดาจากศูนย์ SHECU ค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำการใช้เครื่องมือตัว วัดแรงกดและแรงดันนะคะค่ะสำหรับเครื่องวัดชนิดนี้นะคะ ก็จะเป็นเครื่องมือสำหรับการวัดแรงดึงหรือแรงกดค่ะ อุปกรณ์นะคะก็จะมีทั้งตัวมอนิเตอร์ แล้วก็ตัวสำหรับใช้ในการดึงหรือกด ประตูทางหนีไฟนะคะ ในหน้าจอค่ะจะแสดงเกี่ยวกับตัวหน่วยการวัดค่ะสำหรับเครื่องมือตัวนี้นะคะ ก็จะมีหน่วยการวัดที่หลากหลายค่ะ ในขณะนี้นะคะที่จอเนี่ยจะแสดงหน่วยเป็นหน่วยนิวตันค่ะ แล้วก็เราสามารถเปลี่ยนหน่วยไปได้เรื่อยๆที่ปุ่ม unit นะคะ มันก็จะมีทั้งหมดหลากหลายหน่วยเลยค่ะ แต่ขณะนี้เราจะทำการวัดที่หน่วยนิวตันค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาเลือกโหมดค่ะ ว่าโหมดที่เราใช้เนี่ยจะเป็นการวัดแรงกดหรือแรงดึงนะคะ สำหรับในครั้งนี้ค่ะเราจะวัดแรงกดนะคะ เราก็จะใช้ตัวเป็นตัวพีคค่ะ แล้วเราก็จะเห็นสัญลักษณ์เล็ก ๆนะคะ ตรงนี้มันจะเป็นสัญลักษณ์ หัวแหลมค่ะชี้เข้าหากันนะคะ อันนี้ก็คือแสดงว่าเรากำลังจะวัดแรงกดค่ะ ค่ะ ต่อไปเราก็จะเป็นการวัดแรงกดนะคะ ว่าประตูทางหนีไฟนี้นะคะ มีแรงกดที่เท่าไหร่ ซึ่งโดยทั่วไปแล้วเนี่ยประตูทางหนีไฟเนี่ยควรจะมีแรงกดไม่เกิน 120 นิวตันค่ะ เดี๋ยวเรามาทดลองกันนะคะ ว่าประตูนี้จะมีแรงกดที่กี่นิวตัน เราก็จะใช้เครื่องมือนะคะในการดันเข้าไปค่ะ เพื่ออ่านค่านะคะ ตอนนี้เราก็จะได้ค่าออกมาแล้วนะคะ ก็คือค่าที่ไม่เกิน 120 นิวตันนะคะสำหรับเป็นค่าที่เหมาะสมกับการใช้งานประตูหนีไฟค่ะ ค่ะสำหรับเครื่องมือนะคะในการวัดแรงกดหรือแรงดึงตัวนี้นะคะ ศูนย์ชีแนะนำให้ใช้กับการตรวจวัดประตูหนีไฟนะคะ โดยการทำการตรวจวัดอย่างที่ได้แนะนำไปต้นคลิปนะคะสำหรับช่องทางในการยืมเครื่องมือตรวจวัดชนิดนี้นะคะ สามารถเข้ามายืมได้ที่เว็บไซต์ shecu.chula.ac.th เช่นเคยเลยค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านมากค่ะ สวัสดีค่ะ